สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ICT Daily ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยี สิ่งใกล้ตัวที่หลายคนควรจะรู้เท่าทันนะครับ พูดถึง 3G ผมว่าหลายคนน่าจะรู้จักดีนะครับ แต่ถ้าเกิดผมบอกว่า 3.9G ล่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ
3.9G คือเทคโนโลยีล่าสุดสำหรับมือถือยุค 3G บนคลื่นความถี่ย่าน 2,100 เมกะเฮิรตซ์ โดยได้เลือกใช้เทคโนโลยี HSPA Plus High Speed Packet Access Plus ซึ่งมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงสุดถึง 42 เมกะบิตสำหรับการดาวน์โหลด และมีความเร็วในการอัปโหลด 21 เมกะบิต จึงมีความเร็วในการรับส่งสัญญาณมากกว่าระบบ 3G เดิมประมาณ 20 เท่า นับเป็นการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากที่สุดในภูมิภาคอาเซียน และจากความเร็วในการส่งสัญญาณที่มากขึ้นนี้ทำให้คุณภาพของการบริการดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วในการใช้งาน รวมถึงบริการมัลติมีเดียต่างๆ ที่มีความคมชัดมากขึ้น จึงเหมาะกับพื้นที่เศรษฐกิจใหญ่ๆ ย่านธุรกิจ แหล่งชุมชน และสถานที่ท่องเที่ยว ที่มีการใช้งานหนาแน่น ก็ยังสามารถรับส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว
ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วเหลือเกินครับพัดว่าจำเป็นมากนะครับที่เราจะต้องวิ่งตามให้ทันนะครับ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาสำหรับ ICT Daily แล้วครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมครับ วันนี้พัตโตะลาไปแล้ว สวัสดีครับ